หลังมัสยิดค่ะ สวยงามมากเลยทำไมไก่ทอดหาดใหญ่ เอาไปเก็บไว้ในตู้กับข้าว
คนบอกว่าเด็ดอร่อยมาก
สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวหาดใหญ่กันค่ะ ไปกินอาหารอร่อยๆ ที่เที่ยวสวยๆ ที่หาดใหญ่ ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ไปกันเลย
จะไปชิมของอร่อยกันที่หาดใหญ่ค่ะ ไปกันเลย เราจะไปหาดใหญ่กันครั้งแรกค่ะ เย้ เดี๋ยวเราจะนั่งรถมินิบัสไปกันค่ะ ที่นู่น เราซื้อตั๋วรถมินิบัสราคา 60 บาทค่ะ เข้าตัวเมืองหาดใหญ่ค่ะ นี่เราจอดอยู่ตรงนี้ ตลาดกิมหยง โรงแรมธนพัฒน์ ค่ะ ตอนนี้เราถึงหาดใหญ่แล้วค่ะ เรายืนอยู่ที่ตลาดกิมหยงค่ะ ที่ตลาดกิมหยงนะ ก็จะมีทั้งคนไทย คนจีน คนมาเลเซียค่ะ อยู่รวมกันค่ะ ที่นี่มีร้านอาหารอร่อยเยอะมาก เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ มาหาดใหญ่ก็ต้องกินไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ ร้านนี้เลย ไก่ทอดหาดใหญ่มีนา เดี๋ยวเรามากินไก่ทอดหาดใหญ่กันค่ะ นี่ก็น่ากินลูกชิ้นน่ากินมาก นี่ปลาหมึกทอดกรอบ กุ้งทอดกรอบ ค่ะ ขอหอมเจียวหน่อย ได้แล้วไก่ทอดหาดใหญ่ นี่ ไก่ทอดหาดใหญ่เจ้าดังนี้พร้อมหอมเจียว หอมเจียวแล้วก็ข้าว หมกขมิ้นสูตรอร่อย ไก่กรอบไม่อมน้ำมัน หอมเจียว หอมอร่อย น้ำจิ้มเด็ด ไก่ทอดหาดใหญ่มีนาเปิดมา 36 ปีแล้วค่ะ การันตีความอร่อย ไก่กรอบนอกนุ่มใน ที่ตลาดกิมหยงนะจะมีของกินของใช้คือมีทุกอย่างขนมมีครบคือมาที่นี่ได้ซื้อทุกอย่างสำหรับถูกใจคนช็อป เม็ดมะม่วง อร่อยมีขนมเยอะมากแล้วก็ชิมได้ทุกร้าน
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ เป็นสวนสาธารณะและพักผ่อนหย่อนใจของคนหาดใหญ่ นี้เราก็กำลัง นั่งเรือปั่นเรือกัน บรรยากาศวิวดีมากไปทางไหนคะ ไปนี้ได้ไปได้ไป กำลังลอดใต้สะพาน ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาคอหงส์ค่ะ เป็นจุดที่จะขึ้นเคเบิลคาร์กระเช้าลอยฟ้าแห่งแรกในประเทศไทยที่นี่ค่ะ ส่วนด้านหลังเราคือพระพุทธรูป พระพุทธมงคลมหาราชองค์ใหญ่มาก แล้วก็สามารถชมวิวเมืองหาดใหญ่ได้เลยค่ะ วิวสวยมาก โอ้เรามองเห็นมัสยิดกลางอยู่ด้านโน้นด้วย นี่นั่น มองเห็นวิวเมืองหาดใหญ่ ทะเลสาบสงขลา พระพุทธมงคลมหาราชค่ะ องค์ใหญ่มาก หันหน้าไปทางเมืองหาดใหญ่ค่ะ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยมาก แลแลไปสงขลาแลเขามา สวนสาธารณะหาดใหญ่ ที่หาดใหญ่มีสถานที่เที่ยวสวยๆเยอะมาก แค่ตรงนี้สวนสาธารณะหาดใหญ่และจุดชมวิว ก็อลังการมากๆเลยค่ะ หาดใหญ่สวยมาก เทนี่หาดใหญ่พีล่วง ตอนนี้เรามาถึงเคเบิลคาร์หาดใหญ่แล้วค่ะ เป็นกระเช้าลอยฟ้าแห่งแรกในประเทศไทยค่ะ ที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ ไปกันค่ะ ตื่นเต้นจะได้นั่งกระเช้าลอยฟ้าแล้วไปค่ะ เคเบิลคาร์ปิดค่ะ ปิดปรับปรุง ตอนนี้เราอยู่กันที่มัสยิดกลางค่ะ ได้รับฉายาว่าทัชมาฮาลแห่งประเทศไทย จะมีคล้ายกับทัชมาฮาลที่ประเทศอินเดียก็คือจะมีบ่อน้ำอยู่ข้างหน้าค่ะ แล้วก็จะมองเห็นมัสยิดอยู่ด้านหลังนะเป็นวิวที่สวยมาก ถ้าช่วงเย็นๆนะจะถ่ายรูปสวยมาก จะเห็นฉากข้างหลังเป็นพระอาทิตย์ตกดินสวยมากๆเลยค่ะ ขึ้นรถไฟหรรษากันค่ะ เขากำลังทำพิธีละหมาด ถึงเราจะเป็น Thai พุทธนะคะ แต่เขาก็เปิดให้เข้ามาชมเข้ามาถ่ายรูปได้ ที่นี่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปสวยๆได้ค่ะ เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งค่ะ ของอำเภอหาดใหญ่ค่ะ ตอนนี้อยู่ในมัสยิดบรรยากาศข้างในเย็นสบายมาก เราจะเห็นแสงพระอาทิตย์ตกสีทองหลังมัสยิดค่ะ สวยงามมากเลย ทัชมาฮาล in Thailand โอ้ย วิหารพระพุทธมหันตมงคล พระนอน พระนอนยิ้มด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดมหันตมังคลาราม หรือวัดหาดใหญ่ในค่ะ เป็นวัดที่เก่าแก่ ที่คนหาดใหญ่มาสักการะ ด้านหลังเราคือองค์พระนอน ชื่อว่าวิหารพระพุทธมหันตมงคล เป็นพระนอนขนาดใหญ่ เป็นอันดับ3ของโลกค่ะ นี่และพระนอนยิ้มด้วยสวย สาธุ องค์พระนอนมีความยาว 35 เมตร สูง 15 เมตร และก็กว้าง 15 เมตรค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่วัดพระมหาธาตุเจดีย์ไตรภพไตรมงคลค่ะ ด้านหลังเราเป็นเจดีย์ทำจากสแตนเลสองค์แรกของโลกค่ะ สร้างเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธศาสนาค่ะ สวยมาก เป็นแห่งแรกของโลก สวย เจดีย์สแตนเลส เจดีย์จะมี2ชั้นค่ะ ชั้นล่างมีพระพุทธรูปสีทองหลายองค์ให้กราบไหว้ บริเวณข้างในจะแบ่งเป็นห้องๆ ตามวันเกิดทั้ง 7 วัน วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ มีโคมไฟและกระดิ่งแขวนประดับที่ข้างบนสวยงามค่ะ เราอยู่ห้องวันอังคาร และบันไดวันอังคารสำหรับขึ้นไปชั้นบน ชั้นบนมีบาตรพระให้เราทำบุญใส่บาตรตามวันเกิด ตามเดือนเกิดและปีเกิด บาตรสุดท้ายจะเป็นทิศที่เรามาค่ะ อันนี้ตั้งจิตอธิษฐาน ทำบุญวันเกิดค่ะ นี่ทำบุญเดือนเกิด อันนี้ทำบุญปีเกิด อันนี้ทำบุญทิศที่ท่านมาค่ะ หนึ่งแล้วก็มีบาตรอยู่ด้านบนด้วย เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองสงขลาค่ะ เป็นเมืองเก่าและมีอารยธรรมหลายภาษา มีทั้งคน Thai คนจีน คนมาลายูอยู่รวมกันค่ะ ก็จะมีวัฒนธรรมที่หลากหลายมาก แล้วก็เราจะไปเที่ยวย่านเมืองเก่ากันค่ะ ที่เมืองเก่าก็จะมีสถาปัตยกรรมสวยๆ ที่ผสมกันระหว่างจีนกับยุโรปด้วยค่ะ ที่เรียกว่าชิโนโปรตุกีสเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ไปกันเลย บริเวณถนนหนองจิกย่านเมืองเก่าสงขลานะ ก็จะมีศิลปกรรมข้างกำแพงเป็น street art สวยๆ ให้ได้ถ่ายรูปกันค่ะอาเฮียเอากาแฟแก้วหนึ่งค่ะ 500 อากาแฟค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วกาแฟค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Happy New Year Merry Christmas and Happy New Year ได้ปลาเยอะไหมล่ะบ้างเอาปลาไปตากแดดกันดีกว่า หรือเอามาทำข้าว เอามาตำข้าว เอาไปเก็บไว้ในตู้กับข้าว เสร็จแล้วก็เอามาให้แม่ทำอาหารดีกว่า ไปทำงานกัน ไปหาปลาต่อ ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมคะ
หนักไหมคะ หนักไหมคะ นี้เราพามาเที่ยวชมฮับโฮหินเป็นโรงสีเก่าค่ะ เมื่อก่อนตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น สถานที่เข้าชมถ่ายรูปเช็คอินของเมืองสงขลา ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วค่ะ สถานีลิฟต์เขาตังกวน Ticket คนละ 45 บาท
With you, the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If you'll be a shooting star, I make a wish. No, I don't fake this kind of
ตอนนี้เราอยู่กันที่บนยอดเขาตังกวนค่ะ เรานั่งลิฟต์ขึ้นมาค่ะ ค่าโดยสารคนละ 45 บาทเท่านั้นค่ะ ขึ้นมาเพียง 5 นาทีก็ถึงบนยอดเขาแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้ชมวิว อลังการดาวล้านดวงมาก อันนี้เป็นวิว ทะเลสาบสงขลา โอ้สวยมาก ดีต่อใจ คนภาษาใต้จะพูดว่า ดีต่อใจ หมายถึงว่ามีความสุข happy ส่วนวิวด้านนี้เป็นวิวเมือง สงขลาค่ะ สงขลา city
When I wake up in the morning and I see your face, I'm becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you.
ขึ้นมาบนยอดเขาตังกวนนะคะ เราก็จะสักการะพระบรมสารีริกธาตุค่ะ แล้วก็จะมาไหว้หลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดจะหันหน้าไปทางทะเลสาบสงขลา นี่แล้วก็ ชมวิวเมืองสงขลา
My everything I do, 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 do. I wanna marry you.
เรามาดูลิงกันค่ะลิงสงขลาตอนนี้ลิงกำลังกินไอศครีม โอ้อร่อยมากเลยร้อยยังแรง โอ้มีลูกด้วย เรามาสงขลาแล้วก็พามาชมลิงกัน ภูเขาที่ไหนมีภูเขาที่นั่นก็มีลิง <laughs> อร่อยใช่ไหม เออ โอ้ยตัวนี้ตัวมีลูก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราพามาเที่ยวชมทะเลปากใต้ค่ะ ที่หาดชราทัศน์ค่ะ สงขลาค่ะ ตรงนี้เป็นสถานที่พักผ่อนของชาวสงขลาค่ะ เป็นชายหาดทอดยาวไปนู่นไปติดหาดสมิหลาเลยค่ะ มานั่งรับลมเย็นๆพักผ่อนกันค่ะ แค่มานั่งฟังเสียงคลื่นก็มีความสุขแล้วค่ะ รับลม รับธรรมชาติสวยๆ สงขลา เกาะนู่เกาะแมวนี่เราจะเห็นตรงบริเวณชายหาดสมิหลานะเราจะมองเห็นตรงนี้เป็นเกาะแมวตรงนั้นเป็นเกาะหนูค่ะ นี่ มีสัญลักษณ์มีรูปหนูกับแมวอยู่ตรงนี้ด้วย ไออันนี้นะเรียกว่าไออันนี้เรียกว่าเกาะแมวไออันเล็กๆเรียกว่าเกาะหนูคือมีเป็นนิทานเล่ากันว่าหนูกับแมวอยู่บนเรือสำเภาของคนจีนคนจีนจะเอาหนูไอ้ไม่ใช่คนจีนจะเอาหมากับแมวไปที่ประเทศจีนแต่ว่าหมากับแมวไม่อยากไปเพราะว่าต้องเดินทาง มีขี่ม้าด้วย ที่ภาคใต้เขาจะมีความนับถือพญานาคค่ะ เชื่อว่าพญานาค เป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำค่ะ แล้วก็จะให้น้ำฝนเป็นการชำระล้างจิตใจทำให้ความชุ่มฉ่ำกับ โลกมนุษย์ค่ะ อันนี้คือรูปส่วนหัวขององค์พญานาคนะคะ อันนี้จะเป็นรูปองค์ชื่อองค์ปู่อนันต์ค่ะ อนันตนาคราชค่ะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นลำตัว แล้วก็มีส่วนหางค่ะ มี3ส่วนค่ะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คจุดท่องเที่ยวของเมืองสงขลาค่ะ KruJaa มาเที่ยวหาดใหญ่สนุกมากค่ะ หาดใหญ่มีสถานที่เที่ยวสวยๆเยอะๆ อาหารอร่อยแล้วก็มาเลเซียเยอะมากค่ะ รู้สึกเหมือนอยู่มาเลเซียเลยค่ะ เพราะว่าคนมาเลเซีย คนสิงคโปร์ คนไต้หวันมาเที่ยวที่หาดใหญ่เยอะมากเลยค่ะ เราไปเที่ยวสงขลา ย่านเมืองเก่า ไปดูวัฒนธรรม ย่านเมืองเก่า สไตล์ อะไรนะ ชิโนโปรตุเกส ไปกินอาหารอร่อยๆ หาดใหญ่ เที่ยวหาดใหญ่สนุกมากๆเลยค่ะ ทริปหน้า KruJaa ไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย หาดใหญ่ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ